สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Shopping ช็อปง่ายๆ ราคาเบาๆค่ะ วันนี้อยู่กับเนส หทัยรัตน์นะคะ เรียกว่าเชื่อว่าหลายคนที่ชมอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ทุกคนอยากดูดีหมดในยุคนี้ถูกไหมแล้วมีปัญหาหนึ่งนะคะ ที่เนสได้ยินคนรอบๆตัวเนี่ยพูดกันมาเยอะมากเลย นั่นก็คือเรื่องของฝ้ากระแล้วก็ความหมองคล้ำของหน้า ซึ่งจริงๆ ปัญหาตรงนี้เนี่ยมันมาตามวัยอยู่แล้วนะคะ อายุมากขึ้นเราก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาที่ต้องเจอตรงนี้ ทีนี้วิธีแก้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนลองมาเยอะค่ะ มีเรื่องของการบำรุงหน้าด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะทาครีมกันแดดก็แล้ว แต่ถ้ามองย้อนกลับมาที่หน้าเรา เอ๊ะทำไมปัญหาต่างๆ เหล่านี้มันยังมีอยู่ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าวันนี้เนี่ยเขามีวิตามินสลายฝ้า และที่สำคัญวิตามินตัวนี้เขาสามารถทำงานได้แบบมหัศจรรย์มาก ซึ่งแน่นอนผลลัพธ์นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรแล้วก็น่าสนใจแค่ไหนเนี่ย ต้องบอกว่าวันนี้เรามีดาราสาวหนึ่งท่านที่เนสได้ยินชื่อตั้งแต่เด็ก แล้วมานั่งอยู่กับเนสข้างๆ ตรงเนี้ยเราตกใจว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยพี่คนนี้คืออายุมากกว่าเนสแน่ๆ แต่ทำไมยังดูเด็กนะคะ ยังดูใสดูสาวแล้วที่สำคัญ เรียกว่าแก้ปัญหาของฝ้าที่อยู่บนหน้าของเราได้ตรงจุดขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะไปพบกันนะคะ กับคุณเต๋าสโรชาวาทิตพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เต๋า
เยสวัสดีค่ะพี่เนสวัสดีค่ะเย
ตื่นเต้นจังเลยเดี๋ยวพี่เต๋าขาหนูเคยเจอแล้วก็ดูละครพี่เต๋าตั้งแต่หนูเด็กอะ
้ ตบมือ ใช่ เด็กๆเลยใช่ไหมะน่ากลัวมาก
ใช่ <laughs> พี่เต๋าแอบบอกอายุได้ไหมคะ
อ๋อ บอกดีไหมนะ
<laughs>
<laughs> นี่ค่ะวันนี้จะมาเมาเพราะว่าขึ้นเลขสี่แล้วพี่เน
จริงป่ะ
สใช่เวลามันผ่านไปเร็วเนาะ
แต่พี่เต๋ายังดูแบบ
สี่แล้วอะ
สวยแล้วที่สำคัญหน้าเน็ตอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะคุณผู้ชมหน้าพี่เต๋าใสแล้วที่สำคัญคือปกติคนอายุวัยเลขสี่อะฝ้ากระจะเยอะอะ
อื ม จะมาแล้วใช่ไหมเมื่อตอน
ทำไมถึง
เราเด็กๆเนาะเราจะไม่เคยคิดปัญหาเรื่องฝ้ากระถูกไหมคะเราจะมีแบบหน้ามันเป็นสิวแบบทำยังไงดีหนูเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่เราเห็นแม่ว่าทำไมแม่มีฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้มาถึงจุดนั้นแล้วจ้าพอขึ้นเลขสี่ปุ๊บเชื่อไหมคะพี่เนส
อืม ค่ะ ใช่เบาๆอืม ค่ะ ค่ะ
มาเลยแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะปัญหาแรกๆที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นรอยจุดเล็กๆแล้วเป็นคนตรวจตาตัวเองตลอดเวลาแบบ
อืม อ่า
คอยดูว่าอันไหน
ค่ะ
ที่เราผิดปกติไปมั่งเราเริ่มมีอะไรผิดปกติไปมั่งนี่ค่ะมาเลยค่ะโหนกแก้มข้างแก้มมีจุดๆเล็กๆฝ้าเริ่มมาแล้วพอมาส่องกระจกอีกสักอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งผ่านไป
ค่ะ อื ม ค่ะ
เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้แล้วอันนี้คงเป็นปัญหาใหม่ที่เราต้องจัดการให้อยู่หมัดค่ะอืม
อ๋อ ค่ะ ค่ะแล้วตอนนั้นพี่เต๋าเห็นตอนแรกเนี่ยพี่เต๋ารู้สึกว่ามันส่งผลอะไรกับเราบ้างเรา
เชื่อมาตอนแรกยังคิดว่าไม่ใช่ฝ้าเพราะมันจะรู้สึกว่าแค่กระอะไรอย่างเงี้ยจุดเขาเรียกว่าอะไรอะจุดจุดเฉยๆไม่ใช่ฝ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนบอกว่า
อ่า ค่ะ ค่ะ
หนูจ๋าสีขึ้นเนี่ยคือฝ้าจ๋า
แต่บอกคุณผู้ชมว่าที่พี่เต๋าพูดมาปัญหาตอนนั้นหนักถูกไหม
เพราะว่า ใช่ค่ะก็เริ่มเครียด
พี่เต๋ามีเคล็ดลับอะไรอะที่มันทำให้ตอนนี้เรานั่งอยู่แล้วไม่รู้สึกถึงฝ้ากระแบบนั้น
ตอนนั้นเครียดเนาะแล้วก็ไปหาครีมไงไปหาครีมมาทาแบบใครที่ว่าครีมดี
ค่ะ อืม
rare item ขนาดไหนนำเข้าจากอังกฤษอเมริกามาหมดจ้ะแล้วก็มาทาแพ้บ้างอะไรบ้างบางทีก็ขาวนะแต่ว่ามันขาวแบบเหมือนกัดผิวบางอย่างหรือว่าอันนี้หมดกระปุกแล้วไม่ได้ซื้อมาใหม่ใช้หมดก็ผิวก็ไม่ใสเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะก็มานั่งคิดหาข้อมูลไม่ได้แล้วเราต้องรักษาอย่างตรงจุดต้องรักษาจริงๆแล้วมันคือจากภายในเนาะมันเกิดจากเซลล์ผิวใต้ชั้นผิวเราเราก็เลยแบบอ๋อทาครีมเฉพาะข้างนอกไม่ได้เราก็เลยต้องหาอาหารเสริมหรือวิตามินเนี่ยค่ะที่ทานเข้าไปแล้วก็สลายฝ้าได้ตรงจุดจริงๆก็เลยหาว่าอะไรมันดีกับผิวบ้างอะไรมันดีกับผิวบ้างก็เลยมาเจอวิตามินอาหารเสริมออริสต้าที่จะมาเมาในวันนี้แหละ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ โอ้ยพี่เต๋าแล้วตอนที่พี่เต๋าเจอตอนแรกทำไมพี่เต๋าถึงมั่นใจแล้วกล้าที่จะทานตัวออริสตา
ค่ะ คือจะบอกว่าถ้าไม่มั่นใจนะจะไม่สามารถบอกคนอื่นได้เลยเพราะว่าต้องลองก่อนแต่ก่อนจะลองต้องศึกษามาอย่างดีอันแรกคือมีอย.รับรองใช่ไหมคะผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน
อืม ค่ะ ค่ะ
GMP HACCP เราก็สบายใจแล้วและที่สำคัญอะไรรู้ไหมคะ
อืม ค่ะ
เจ้าของผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นผู้ที่คิดสูตรเองเนี่ยเป็นเภสัชกรด้วย
อ๋อ
เราก็เลยแบบอ๋อรู้สึกว่าโอ๊ยไว้ใจสบายใจได้เพราะเขาต้องมีความรู้มาอย่างดีแล้วแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ในการเลือกสารสกัดต่างๆเข้ามาในอยู่วิตามินในเม็ดเนี้ยแล้วเราก็ดูต่ออันนี้อยากรู้มากว่าเม็ดเนี้ยมันมีอะไรบ้าง
ค่ะ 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 อ่ะ
จะเล่าหลักๆเลยนะคะที่ส่วนผสมหลักๆที่เขาใช้แล้วเห็นผลอันแรกเลยเป็น
ค่ะพี่เต๋า
ส้มสีแดงนำเข้าส้ม3สายพันธุ์สีแดงนะคะนำเข้าจากประเทศอิตาลีค่ะสารสกัดนี้มีงานวิจัยร่วมกับประเทศแคนาดาด้วยตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเรื่องฝ้ากระโดยเฉพาะเลยค่ะแล้วก็เปลือกสน
ค่ะ อ๋อ อืม
เนี่ยเราจะได้ยินมานานว่าช่วยเรื่องผิวก็เลยแบบเฮ้ยอันนี้ตัวนี้ต้องดีแน่ๆไปศึกษามาก็พบว่าอ๋อเจ้าตัวนี้เขาช่วยให้ผิวใสลดรอยหมองคล้ำ
ค่ะ อ๋อ
ดีละและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเมล็ดองุ่นสารสกัดจากเมล็ดองุ่นค่ะเขาก็จะช่วยเรื่องรอยแดงรอยดำที่ผิวบางทีเรามีรอยต่างๆเนาะเขาก็จะช่วยให้เขาจางลงเรื่อยๆและอีกตัวหนึ่งก็คือ
ค่ะ
Acerola Cherry ก็คือเหมือนวิตามินจากธรรมชาติช่วยเรื่องลดเม็ดสีเมลานินใต้ชั้นเซลล์ผิวพอลดเม็ดสีเมลานินลดไปเรื่อยๆผิวเราก็ขาวใส
ค่ะ สว่างขึ้นใช่ไหมกระจ่างก็เป็นผลลัพธ์ที่ได้ในวันนี้
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เนทจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเนทอยู่ในวงการแล้วศึกษาเรื่องของอาหารเสริมมาเยอะเหมือนกันสารสกัดแต่ละตัวที่พี่เต๋าพูดมาเนี่ยคือเด็ดเด็ดทั้งนั้นนะคะ
เนาะใช่เราต้องเลือกตัวเด็ดๆมาอยู่ในเม็ดนี้
คือเป็นคิงอ่ะจริงๆนะซึ่งเนี่ยฟังเองแล้วยังขนลุกแล้วมันถูกสกัดมาอยู่ในออริสต้าทั้งหมด
ใช่ ค่ะ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมถามพี่เต๋าดีกว่าว่าหลังจากทานไปผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ หลังจากทานไปได้1อาทิตย์2อาทิตย์เราก็สังเกตเป็นคนไม่แบบต้องสังเกตมาก
ค่ะ อืม
พอสัก3อาทิตย์4อาทิตย์เกือบเกือบเดือนเนี้ยนะคะจะเห็นได้เลยค่ะว่าผิวเริ่มใสขึ้นเพราะว่าทานง่ายมากตื่นมาทาน1เม็ดมื้อแรกเลยก่อนอาหารเลยนะคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
แค่นั้นพอเลยแล้วก็สังเกตสังเกตไปเฮ้ยผิวเราค่อยๆใสขึ้นเม็ดที่มันชัดๆไอ้จุดดำๆที่มันชัดๆใต้ผิวเนี่ยค่อยๆจางลงจางลงพอทานไปได้สักเดือน2เดือนฝ้ากระก็เริ่มค่อยๆจางลงอย่างเห็นผลจริงๆค่ะ
อ่ะ นี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ที่พี่เต๋าพูดเนี่ยเชื่อว่าจริงแล้วอินมากเพราะว่าดูรอยยิ้มนะคะจากปัญหาที่มีมันก็เครียดเนาะคุณผู้ชมเรารู้สึกว่าเรารับไม่ได้ที่เราแก่แล้วเวลาเราต้องเจอหน้าคนเนาะ
อืม ใช่ ใช
ใช่ไหมคะแต่พอเรามั่นใจขึ้นทุกอย่างมันดีพี่เต๋าอย่างนี้ใครที่เหมาะบ้างกับออริสต้า
่ อืมพี่เต๋าว่านะถ้าพี่เต๋าเหมาะเนี่ย
ค่ะ
อีกหลายคนเลยมีปัญหานี้อันเนี้ยให้แม่ลองทานด้วยปรับเพื่อแม่ไปบอกเพื่อนต่อกันใหญ่เลยคนที่เหมาะจริงๆเนี่ยพี่เต๋าว่าได้ทุกเพศทุกวัยทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
แล้วก็เอาคนแรกเลยคนที่กำลังเครียดเรื่องปัญหาฝ้ากระดีกว่าไม่ว่าจะเป็นฝ้าจากแดดนะคะฝ้าฮอร์โมนฝ้าหลังคลอด
อ่ะอันนี้ตรง ค่ะ
ใช้แล้วเห็นผลได้หมดแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะเห็นผลคือได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะอายุเยอะแค่ไหนก็ใช้แล้วเห็นผลจริงๆค่ะ
อืม ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นพี่เต๋าพูดมาเนี่ยถ้าบางคนที่กังวลอยู่แล้วหรือว่ามีปัญหาตรงๆเรื่องของฝ้ากระนะคะก็สามารถที่จะทานตัวออริสตาได้เลยตอนนี้แอบเห็นนะคะว่าจริงๆมีแชทจากลูกค้าเยอะมากๆใช่ไหมคะพี่เต๋า
อืมใช่มีคนใช้แล้วก็เห็นผลมีแชทด้วยแล้วก็มีติดต่อมาที่พี่เต๋าเองโดยตรงด้วย
ค่ะ อ่า อ๋อจริงป่ะเหมือนมาถามพี่เต๋าเหรอคะ
ใช่ ใช่บอกว่าเนี่ยกินแล้วดีมากเลยค่ะอยากจะมาเมาว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อ โอ้ยนี่ไงแต่ละท่านบอกว่าโหไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าเห็นผลจริงแปลว่าเขาได้ผลนะคะ
จางลงใช่ ใช่พอ
อ่ะ
เห็นพอแนะนำคนอื่นแล้วคนอื่นเห็นผลเนี่ยเราก็ดีใจด้วยว่าที่แนะนำสิ่งดีๆให้ไปแล้วเขาก็เห็นผลดีขึ้นเวลาผู้หญิงอะค่ะพอแก้ปัญหาผิวตัวเองได้มันจะ
ค่ะ เนาะ ค่ะ
happy เนาะมีความสุขมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ และทุกคนก็จะมาถามไปทำอะไรมา
ใช่ แล้วไม่ใช่ผิวหน้านะคะพี่เนทจะเป็นทั้งตัวเลยเพราะเขาเข้าไปบำรุงทั้งผิวทั้งหมดเลยผิวหน้าเราก็
ค่ะ อืม ค่ะ
happy อยู่แล้วแต่ตัวเนี่ยจะนุ่มชุ่มชื้นด้วยเพราะว่าเขาบำรุงผิวทั้งตัวเราได้เลยก็เลยแบบ happy เลยไม่ต้องบางทีไม่ต้องทา
อ๋อ ค่ะ ใช่ เนาะ
moisture อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเพราะอย่างที่บอกกันนะคะว่าจริงๆปัญหาฝ้ากระเป็นปัญหาที่มันลงลึกไปเพราะฉะนั้นบางทีเราทาแค่ครีมบำรุงภายนอกไม่ถึงจริงๆเราเลยจำเป็นต้องมีวิตามินนะคะซึ่งสารสกัดทั้งหมดเนี่ยจะลงไปที่ข้างในเซลล์และจัดการจากภายในสู่ภายนอกนะคะพี่เต๋าโปรโมชั่นวันนี้
อืม ใช่ โอ้โห
เน็ตขอแบบ
ถ้าเกิดว่าอยากแจกได้ก็แจกฟรีแล้ว
พิเศษที่สุดเลย
<laughs> แต่มันไม่ได้นะคะแต่ว่าลดสุดๆพิเศษสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ1กล่องเนี่ยมี10เม็ดนะคะราคา 490 บาทแต่โปรโมชั่นแซ่บๆวันนี้เอามาฝากเลยนะคะ2แถม1ราคา980 ค่ะหรือว่า 3แถม2นะคะราคา
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ โห
1,470 บาทค่ะ
โอ้โห อย่าลืมนะคะ เรามีส่งฟรีด้วย แล้วก็สามารถโทรไปได้เลยนะคะ ที่หมายเลข 095-529-3555 นะคะ
ค่ะ
ย้ำหมายเลขโทรศัพท์อีกหนึ่งครั้งนะคะ คุณผู้ชม 9 3 5 5 5 นะคะ รีบโทรด่วนเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกคือส่งฟรีแล้วผลลัพธ์เนี่ยคุณต้องลองกับตัวเอง พี่เต๋าทานวันละ
1เม็ดเท่านั้นค่ะตอนเช้าตื่นมาปุ๊บ
1 เม็ด ค่ะ
รินน้ำทาน1เม็ดจบเลยค่ะง่ายมากสำหรับชีวิตเราเนาะหรือว่าอยากจะไลน์มาเมาส์มอยหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่
ค่ะ ค่ะ อืม
Line @bebeoui นะคะหรือว่าที่แฟนเพจนะคะ
ค่ะ
CPO Thailand ค่ะ
นี่นะคะ ช่องทางการติดต่อก็จะอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดต่อมาทุกช่องทางได้เลย LINE แอดก็ได้คุยปรึกษาก่อนได้นะคะ หรือจะเล่าปัญหาของคุณเพื่อการแก้ปัญหาที่ตรงจุด หรือจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ที่สำคัญทางด้านของเบอร์โทรศัพท์ที่เราบอก พี่เต๋าคะเมื่อกี้เนทฟังโปร คือเนทอะเชื่อว่าหลายคนใช่ตกใจ
อยากได้ใช่ไหม
แล้วรู้สึกพิเศษจริงๆ เพราะว่าถ้าฟังพี่เต๋าแถมหมดเลยนะ แล้วราคาวันนี้โดนมากๆ
อืม
รีบกดด่วนนะคะ และแน่นอนวันนี้ต้องขอบคุณสาวสวยคนนี้คุณเต๋าสโรชาค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณพี่เต๋าและคุณผู้ชมคะตอนนี้เชื่อว่าหลายคนเบาใจขึ้นเยอะนะคะ ปัญหาฝ้ากระที่เรียกว่าเป็นปัญหาคาราคาซังนะคะ แล้วก็กวนใจห่ลาย
ใช
ๆ คนเนี่ยทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายจะหมดไป
อือหือ
รีบกดเบอร์โทรมาด่วนโทรมาปรึกษากัน หรือว่าจะเป็นเรื่องของการรับสิทธิโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้
ใช่
วันนี้หมดเวลาของ
ค่ะ
Smart Shopping แล้ว
ค่ะเดี๋ยววันหลังมาเม้าท์มอยกันใหม่เนาะค่ะ
เราสองคน ได้เลยค่ะ ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ